แท้เดนี่ฮาวฮันยังยองซียู เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ เป็นเจ้า Crow นะครับ Crow Dance นะครับ รอบ ว้าวดูสิ ว้าวมีเพลงด้วยนะครับ มีเพลงมีไฟนะครับ อันนี้แดนตัวนี้จะชนชนถอย อันนี้เป็นผึ้ง ต่อไปนี่ crocodile ตัวต่อไป dinosaur นะครับมันวิ่งกัดกันอยู่ ตัวต่อไป chicken ตัวต่อไปก็ zebra ม้าลาย โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย